จะใกล้พิธีบวงสรวงแล้ว
ครับผมเอาละมาถึงทำอะไรก่อนอาจารย์อ้วนจ๋า
อ่าก็เรียน เอารับดอกไม้ธูปเทียนทองก่อนเป็นลำดับแรก
เขาบอกว่าเป็นเจ้าภาพดอกไม้ธูปเทียนทองเป็นเจ้าภาพพวงมาลัย
อ่า บู อ่าแล้วก็ติดแบงค์เติมบุญพระป่าสายสวรรค์
จ้า
ยังไม่ได้เขียนชื่อใส่ในผ้าผืนใหญ่
ครับนายกเขียนยังครับ
เออยังสิ
ท่านนายกเขียนชื่อ
โน่นครับ
นะฮะ
เพราะเดี๋ยวท่านต้องห่มผ้าองค์เจดีย์กันด้วยนะครับ
ครับผมเขาบอกเขียนชื่อให้มีคุณ
ใช่
เขียนนามสกุลให้มีค่า
ใช่
เขียนวันเดือนปีเกิดให้มีราคา
เออ
จิตใจจำนงตรงต่อพระนิพพาน
ได้ให้ถึงเมืองแก้ว
ขอให้ ขอให้ถึงเมืองแก้ว
ขอให้แคล้วบ่วงมาร
ขอให้พบพระศรีอาน
อริยเมตไตรนั่นแหละ
ในอนาคตการโน้นเถิด
ใช่สาธุเนาะนี่แหละ
ครับผมเออนะฮะก็ขอเชิญชวนทุกท่านครับในวันนี้มาร่วมพิธีบรรจุพระบรมราเอ่อบรมสารีริกธาตุ
ถูกต้อง
พร้อมกับเชิญฉัตรนะครับขึ้นสู่ประดิษฐานอยู่บนเจดีย์
ใช่ ใช่ยอดเจดีย์
ที่อายุร้อยกว่าปี
ใช่
ที่ได้ปฏิสังขรณ์แล้ว
ร้อยกว่าปีต้องมุดข้างล่างไปดูนะครับ
ครับผมขออนุโมทนาบุญ
อ่า ครับ
ขอให้ท่านเจ้าภาพที่ได้เป็นเจ้าภาพในการก่อสร้างในครั้งนี้นะครับเป็นเขาต้องบอกว่าคนเดียวไม่ได้ต้องร่วมแต่ท่านเป็นประธาน
ใช่ ไม่ได้ร่วม ใช่
ปฏิสังขรณ์
ก็คือ
ท่านนายกทวีปแสงกระจ่าง
หนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสนบาทนะฮะ
ครับ เงินส่วนตัวเนี่ยยังไม่ใช่งบประมาณ
ขอ
นะครับ
ขอบุญกุศลที่ท่านได้บริจาคทรัพย์ในการสร้างเจดีย์นะฮะปฏิสังขรณ์เจดีย์องค์
ครับ อ่าแล้วก็บุญกุศลที่ทำมานั่นแหละ
นะ ครับท่าน
ขอให้เป็นนายกเทศมนตรีในวันข้างหน้า
ครับผมก็
เนาะสาธุนะครับ
ท่านคิดจะทำอะไรก็ขอให้ได้สมความปรารถนานะฮะ
ครับ ครับ เพราะเราทุกคนรออยู่อยากได้ยินคำนี้นำหน้าท่านอ่านะครับ
<laughs> ครับก็เดี๋ยวรอกฎหมายนะฮะเดี๋ยวรอกฎหมายนะตอนนี้ใครพูดอะไรยังไม่ต้องเชื่ออะไรฮะ
อ่า ครับ ยังอ่ะยังเฉยๆว่า
อ่ารอกฎหมายอย่างเดียว
เขาบอกเขาบอกว่าเดี๋ยวหกศูนย์หกหนึ่งแต่หกหนึ่งแน่ๆว่างานวัดเจดาตรุษจีนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
อ่า อ่า จ้า
มีงานเจ็ดวันเจ็ดคืนยกช่อฟ้าศาลาหลวงพ่อแพรว
ครับ
ศาลาอเนกประสงค์
จ้า
แน่นอนแล้ว
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะ
อ่าใช่
แน่ๆแล้วหนึ่งช่อเนี่ยเจ้าช่อเท่าไรรู้ไหม
ไม่ไม่ทราบ ไม่ทราบว่าท่านนายอำเภอเกษียณหรือยังหกหนึ่งเนี่ย
แล้วยังยังยัง
ยัง
ยัง
ปีเดียวกัน หกหนึ่ง
ยัง ยังยังยัง
ตรุษจีนหกหนึ่ง
ยังไม่เกษียณ
ยังเออ
ครับ
นั่นแหละ
ณวันนั้นเราอาจจะได้
เออ ได้เห็น
ไม่เราขอกล่าวต้อนรับท่านอินทรีย์เกิดมณีปลัดจังหวัดระยอง
ตำแหน่ง ถูกต้องนั่นแหละเออ
หรือไม่ก็รองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองก็ได้
ใช่ เออ
เขียนนี่จ้ะเขียนเลย
เอออ่ะนะครับก็ขอเรียนเชิญ
เออ อ่ะ ครับผม
นะ
เอาละนะฮะใกล้เวลาเข้ามาทุกขณะแล้ว
ครับ เออแล้วข้างหลังโน่นน่ะพิธีเข้าพิธีก็บอกนะครับ
อ่า ครับผม
อ่าไม่ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวข้างหน้าจะแอบยกฉัตรซะก่อน
ก็ยังไงก็ส่งสัญญาณ ครับบางท่านนะฮะยังยังไม่ทราบว่าทำอะไรบ้างมาในวันนี้นะครับประตูแรกประตูสวรรค์ด่านเข้า
ใช่ รับก่อนเลยดอกไม้ธูปเทียนทอง
แล้วก็พวงมาลัย
พวงมาลัย
นะครับมาแขวนเจดีย์ก่อนที่จะ
นะมาแหวนมาแหวนฉัตรมาแขวนฉัตร
อ้าวขอให้แขวนฉัตรนะฮะตั้งจิตอธิษฐานให้ดี
เออ ครับเรียนเชิญครับ ครับเรียนเชิญครับ
นะครับเขาบอกว่าอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร
อ่าใช่
นะครับอายุให้แค่ร้อย
ใช่
จะมากจะน้อยอย่าน้อยกว่านี้
ครับตรงนี้เลยครับ
นะครับอ่ามีวันนะผ่องใสอินทรีย์
ใช่
เหมือน
ขอให้มีเหมือนทองที่ท่านนำมาแปะพวงมาลัยก็สวยงาม
ทองนะฮะนะ นะครับ ครับผม
นะครับ
อ่านี่แหละ
นะถ้าตามปกติก็ขอให้เจริญมั่งเจริญมีเจริญสีเจริญสุข
ครับ
เจริญโดยอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนะสารสมบัติ
จ้า
อย่าเจ็บ
อย่าจน
เออตลอดสิ้นกาลนานเทิน
ทำมาหากินคล่องๆเหมือนคลองน้ำไหลเหลือกินเหลือใช้ไม่รู้จักหมด
เออ ถ้าน้ำไม่มีหรืออะไรไม่พอบอกนายกวีแค่นั้นแหละ
ครับผม ครับผม
นะครับไม่ยากอะไรอ่ะ
ได้ก็ไม่นายกวีก็ไม่มีกัน
นะ เออไม่มีก็เบิกสิเบิกครั้ง
เพราะว่าตอนนี้เพราะว่าตอนนี้รถส่งสวนก็ไม่ได้
ไม่ได้
นะครับ
ครับ
สตงไม่ให้
อ่า
นะครับ
เพราะเดี๋ยวนี้อะไรหลายๆอย่างนะครับผมเมื่อคืนผมยังคุยบอกท่านนายกว่า
ครับ
ที่ศาลาหนองใหญ่บอกอะไรอะไรเขาเขาก็ห้ามพวกเราหมดเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆและบางคนไม่ทราบ
ครับ ครับ
ก็หาว่าท่านนายกไม่ให้งบประมาณตัวนั้นตัวนี้
จ้า
ทั้งๆที่เขาอยากจะให้แต่มันทำไม่ได้
ใจจะขาดอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะ
นะ
ไม่รู้จะทำยังไง
นะครับเมื่อคืนท่านนายกก็ชี้แจงที่ศาลาหนองใหญ่ไปทีแล้ว
นะฮะ เดี๋ยวก็เอาออกมาเสร็จปั๊บพี่น้องมีความสุขคนระทมทุกข์คือนายกไม่มีใครรู้อะ
ใช่ แล้ว เออแล้วและช่วงที่ว่า
ฮะ
ถึงเวลาเลือกมาหาจริงคะแนนอยากได้ไส้ให้แต่ถึงเวลาประชาชนไม่ถูกหายไปไหนไม่รู้
ครับ อ่า อยู่
ไอ้คำเนี่ยมันนาเนาะเนาะ
นะนะน้ำตาน้ำตา
เออเขาเขาน่าจะเข้าใจผู้นำมั่ง
น้ำตาเหล็กนะ
ใช่
ครับผมเอาละ
นะครับ
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยาชะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมริยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมา
ติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
บูชา องค์เจดีย์แล้วนะครับเราก็จะได้รับศีลกันเป็นปฐมบทเบื้องต้นเมื่อรับศีลแล้วนะครับพราหมณ์จะได้อ่านโองการชุมนุมเทวดาบอกกล่าวเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสิบหกช่องชั้นฟ้าสิบห้าช่องชั้นดินได้รับรู้รับทราบในการประกอบพิธีในครั้งนี้
จิตวาสี รานะมา มิพ้นภัยพานา เรื่องปรากฏ ผู้ทรยศมองรัก จงประสิทธิกิจโดยอิสรภาพแด่ ท่านพระครูสถิตวุฒิคุณ ให้สำเร็จสำเร็จ ดังข้า อันหนึ่งขอเชิญ เทวันผู้รักษาโรคธาตุผู้มากอันหนึ่ง ท้าวกรัตมหาเอ๋ย ขอให้ลูกหลานการสิ่งใด ขอพลันเชิญ
ครับในระดับต่อไปขอเรียนเชิญ ผู้ที่มีรายนามต่อไปนี้ครับได้ยังแท่นมณฑลพิธีครับเรียนเชิญท่านอินทรีย์เกิดมณีนายอำเภอเมืองระยองพร้อมกับท่านดารณี นะครับเกิดมณีครับอย่างแท่นพิธีเรียนเชิญท่านนายกทวีปแสงกระจ่างนายกการบริหารส่วนตำบลพงศ์คุณสุเทพเพ็ญจิตชินโกสุมครับร้านสิริสินอิเล็กทรอนิกส์ระยองคุณไพฑูรย์คุณพจนีเกื้อทองมากครับร้านนิติสารระยองครับขอเรียนเชิญยังมณฑลแท่นพิธีในโอกาสนี้นะครับขอขอบพระคุณขอพี่น้องที่มีจิตศรัทธานะครับทุกท่านที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ครับและกราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระครูพิพิธได้ คล้องพวงมาลัย เพื่อประกอบพิธียกฉัตรต่อจากนี้ไปครับขอเรียนเชิญครับทุกท่านนับหนึ่งสองสามสา ธุมงคลเลิกประกอบพิธียกฉัตรประดิษฐานยังเจดีย์อายุร้อยกว่าปีของวัดเยดาที่ได้ปฏิสังขรณ์ขึ้นพร้อมกับบรรจุพระบรมสารีริกธาตุณ บัดนี้
ชยันโต โพธิยาโมเลสัพยานังนันทิวัฒโนเอวังทวังวิชโยโหติชยาสุชยมังคะเลอปาลาจิตปันลังเกสีเตปะทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโต ภโม นติสุนาคตังสุมังคลังสุปาปาตังสุ ทิตังสุปโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทา ทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทา ทินังปทาทินังมโนกัมมังปณิทิเตปทา ทินังมโนกัมมังปณิทิเตปทา ทินาปทังทินานิกาตวานลปันตเต ปาทาทิเน
ขอทุกท่านได้ตั้งจิตอธิษฐาน ขอพร ร่วมกันนึกถึงสิ่งอันเป็นมงคล เพื่อเกิดกับชีวิตกับทุกท่านและครอบครัวทุกท่านเปล่งวาจาสาธุการสามครั้งพร้อมๆกันเถิดหนึ่งสองสาม สาธุ สาธุ สาธุชัย ชัย ชัย เขาบอกว่าเมื่อฉลองเสร็จแล้วก็ต้องมีโห่สามราครับ โห่ ใครไม่รับโห่เกิดชาติหน้าหูหนวกหมดทุกคนครับ โห่ พวงมาลัยลงมาด้วยโห่ เมื่อพร้อมแล้วต่อจากนี้ไปเชิญทุกท่านตั้งจิตครับตั้งใจกรวดน้ำ นะฮะประกอบเคารพครับ
ยะถาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังมาขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุนัสทธาโสติภ วันตุเต
วัดมาบคาพระครูโสภิตปัญญากรรองเจ้าคณะอำเภอเมืองระยองเจ้าวาดวัดป่าประดู่พระอารามหลวงและในโอกาสนี้พวกเราทุกท่านทุกคนขอน้อมถวายมุทิตาจิตแสดงความยินดีในการที่พระเดชพระคุณนะครับพระครูโสภิตปัญญากรพระอารามหลวงได้สอบพระอุปัชฌาย์นะครับผ่านเป็นที่เรียบร้อยได้รับการแต่งตั้งแล้วพวกเราสาธุมุทิตาจิตสวัยความคนบ้านตะพงครับแล้วก็ถือว่าเป็นพระอุปัชฌาย์วิสามัญนะครับรูปเดียวในจังหวัดระยองนะครับก็คือของพระอารามแล้วก็ขอนมัสการขอบพระคุณพระครูสาธรนวการครับวัดสองแควเหนือนะครับจากอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางพระมหาวุฒิชัยวุฒิชโยปริญญาธรรมจากประโยควัดป่าประดู่พระอารามหลวงขอบพระคุณท่านนายอำเภอเมืองระยองนะครับพร้อมกับคุณนายครับท่านนายกทวีปแสงกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพงท่านผู้มีเกียรติทุกท่านขออนุโมทนาบุญในกุศลนี้ครับขอให้ทุกท่านชีวิตสูงส่งเหมือนกับยอดเจดีย์นะฮะ แล้วก็ฉัตรที่ยกขึ้นครับ นะครับอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครใครรวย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 มหารวย